สวัสดีค่ะ พบกับ claire ลิลชญา บุญรักษ์วนิช claire เชื่อว่ามีหลายคนไม่กล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องทำให้ปัญหาหลาย ๆ อย่างตามมา เช่น ความเข้าใจผิด การถูกเอาเปรียบ หรือความเดือดร้อนของตัวเองและผู้อื่นค่ะ สาเหตุของการไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องมีอยู่หลายแบบด้วยกันเลยค่ะ บางคนคิดว่าไม่ใช่ธุระของตัวเองไม่จำเป็นต้องพูด บางคนตามเพื่อนเพราะกลัวจะโดนเกลียด หรือบางคนกลัวตัวเองเดือดร้อนค่ะ ผลกระทบของการไม่กล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องมีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกคือ ถ้าเราไม่พูด คนอื่นจะเดือดร้อน และแบบที่สองคือ ถ้าเราไม่พูดตัวเองจะเดือดร้อนค่ะ เรามาฟังตัวอย่างของการกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องที่ส่งผลกระทบต่อผู้อื่นกันก่อนเลยนะคะ เรื่องนี้เกิดในสมัยที่คุณพ่อของ claire อยู่ชั้นมัธยม ตอนนั้นคุณพ่อของ claire ไปนอกบ้านแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ซิปเขาตก คุณพ่อก็เลยอยากจะเตือนเขา แต่คุณพ่อก็คิดว่าถ้าไปบอกเขาเอง เขาก็อาจจะเขินว่า อุ๊ย อะไรเนี่ยผู้ชายมาเตือน วายเขาเห็นแล้ว คุณพ่อก็เลยหันไปกระซิบผู้หญิงอีกคนนึงค่ะว่าช่วยไปบอกคนนั้นให้หน่อยว่าซิปเขาตก เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเตือนผู้หญิงด้วยกันเองเขาจะได้ไม่อาย เท่ากับคุณพ่อของ claire ไปบอกเองนั่นเองค่ะ ต่อมาคือการกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องที่ส่งผลกระทบต่อตัวเราเองนะคะ สมมุติว่าเราอยู่ในโรงหนังแล้วคนใกล้ๆเราเขากระซิบกันค่ะ หรือเขาอาจจะพูด spoil ค่ะว่า อืม ฉากต่อไปนี้จะเป็นอย่างนี้ เราก็อู้อะไรเนี่ย เขาคุยกันเราก็รำคาญใช่ไหมคะ แล้วเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ทำได้หลายแบบมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะทนไปค่ะ เอ้ย ก็เขาพูดอยู่อย่างนั้น ก็โอ๊ยโอ๊ยทนไปดูดูไม่อยากพูด หรือบางคนก็อาจจะไปว่าเขาค่ะว่า อะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเลย คนอื่นเขาดูหนังอยู่ก็มาซุบซิบซุบซิบกัน ส่วนแบบที่สามดีที่สุดค่ะ คือการบอกอย่างดีๆว่าช่วยเบาเสียงลงหน่อยนะคะ แบบนี้เขาจะได้ไม่โกรธ แล้วเราก็จะได้รักษาสิทธิ์ของตัวเองให้เราเข้ามาฟังหนังแล้วรู้เรื่อง และคนรอบๆข้างที่ดูหนังอยู่ก็จะได้มีความสุขเช่นกันค่ะ ตัวอย่างต่อมาเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นการทั้งช่วยคนอื่นและช่วยตัวเราเองเลยค่ะ สมมุติว่าใครอยู่ในห้องเรียนที่โรงเรียน claire จะมีหน่วยบริการของแต่ละวันที่จะนำขยะจากห้องเรียนไปที่โรงแยกขยะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหลายคนทิ้งขยะไม่ถูกที่ บางคนอาจจะนำกระดาษรวมมาใส่ในถังกระดาษขาว บางคนเอากระดาษไปใส่ในถังพลาสติก แบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยค่ะ เพราะการแยกขยะผิดประเภททำให้ มันไม่ถูกต้องค่ะ แล้วคนที่เป็นหน่วยบริการ ถ้าเขาใจดีเขาก็อาจจะคิดว่า โอ้ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆ เขาก็ต้องมาแยก แยก แยก หรือถ้าหน่วยบริการไม่ทำ คุณครูที่โรงแยกขยะ ถ้าคุณครูเห็นก็จะต้อง มาช่วยค่ะ เราก็ควรจะช่วยบอกเพื่อนๆทุกคนว่า นี่เพื่อนๆ เรามาทิ้งขยะให้ถูกประเภทกันเถอะ คนที่เป็นหน่วยบริการก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนักนะ แล้วทุกคนก็ต้องเอาไปหย่อนอยู่แล้ว จากหย่อนใส่ถังที่ผิดก็ไปใส่ในถังที่ถูกก็จะดีกว่าค่ะ เรื่องต่อไปเกี่ยวกับคุณพ่อของ claire ค่ะ ตอนนั้นคุณพ่อของ claire อยู่ในหมู่บ้าน แล้วสังเกตเห็น อุ้ย แย่แล้ว มีคนเอาสุนัขมาขับถ่ายที่หมู่บ้านค่ะ คุณพ่อของ claire ก็เลยอยากจะเตือนนะคะ เพราะถ้าไม่เตือนหมู่บ้านก็จะเหม็น แล้วทุกคนก็จะเดือดร้อนไปหมดเลยค่ะ คุณพ่อก็เลยไปบอกเขา จริงๆ อันนี้ก็ทำได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะบอกนิติให้ช่วยพูด บางคนก็เงียบๆไป บางคนก็จะไปบอกเขาเองค่ะ แผนการดำเนินให้เราสามารถกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือให้ฝึกพูดในสิ่งที่ถูกต้องให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ ถ้ามีโอกาสเห็น มีอะไรเกิดขึ้นเราก็สามารถช่วยบอกได้นะคะ เริ่มจากเรื่องที่ เราพูดแล้วจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นค่ะ อย่างเช่นมีคนหาอยู่ อุ้ย กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนนะ แต่เราเห็นค่ะว่า อ๋อ ตอนนั้นคนนี้เขาถือกระเป๋าเงินอยู่แล้วเอาไปวางไว้ตรงนั้น เราเห็นเราก็บอกเขาได้ค่ะ ต่อมาพอเราเริ่มกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ในเรื่องที่คนอื่นจะเดือดร้อนแล้ว เราก็มาในเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อตัวเองค่ะ เป็นการรักษาสิทธิ์ตัวเอง บางคนอาจจะไม่กล้าเพราะกลัวเขาโกรธ แต่ถ้าเกิดเราฝึกมาแล้ว เราก็จะมีความกล้ามากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ พอเราทำสิ่งเหล่านี้มาหมดแล้ว เราก็ต้องมาประเมินผลค่ะ ประเมินว่าช่วงนี้เรามีความกล้าเพิ่มจากเมื่อก่อนหรือยัง ถ้าเราไม่มั่นใจ เราก็ถามคนใกล้ชิดได้ค่ะว่า อืม ช่วงนี้เรามีความกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าเราคิดว่า อือหือ เรากล้าสุดๆเลยค่ะ มั่นใจมาก แต่พอไปถามคนอื่น อ้าว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า เรายังกล้าไม่พอ อย่างนี้เราก็ต้องคิดว่า เอ๊ะ หรือเรายังกล้าไม่พอนะ เราอาจจะต้องทำให้ดีขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าเราถามเขาแล้วแล้วเขาบอกว่าเรามีความกล้ามากๆ ก็ให้รักษาความกล้านั้นไว้นะคะ อย่าให้ความกล้านั้นน้อยลงไป ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ เรามาช่วยกันสร้างสังคมที่น่าอยู่ขึ้น ด้วยการกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องกันนะคะ claire ขอเชิญชวนทุกคนให้มาพูดในสิ่งที่ถูกต้องกันค่ะ สำหรับวันนี้ claire ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ